ไปไกลจัง ไปไหนอะ
มาแล้วแอดมินซีมาแล้วครับผม Hi how are you I'm fine ตอนนี้อุ้ยครั้งแรกเลยที่มาไลฟ์ Twitter นะครับ ตอนนี้เป็นแอดมินของทาง Shopee นะครับผมซนๆทุกคนเฮียเฮ อุ้ย เอาคอนครับชนะครับ ตอนนี้ แอดมินหนูนิวนะครับ standby รอแล้วนะครับผม ทุกคนสามารถสามารถ <laughs> เข้ามาด้วยกัน ทุกคนสามารถ
แอบอยู่
ตั้งคำถามมาถามได้ในแท็กนะครับผมที่เราเล่นแท็กกันนะครับ เดี๋ยวอ่านในแท็กแล้วก็จะตอบนะครับ แอดมินเซียนแอดมินหนูนิว Hi เซโย เดี๋ยวแวบมาไลฟ์แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวให้ แอดมินแชทซนมากตอนนี้
มาป่วน มาป่วน
ใกล้มาก ใกล้มาก ทุกคนตอนนี้ไม่มีคอมเมนต์ภาษาไทยเลยเหรอมีคอมเมนต์ภาษาอังกฤษนะฮะหรือว่า
อืม
ไลฟ์ทาง Twitter inter fan เข้ามาได้อย่างเดียวไม่มีคนไทยใช่ไหม Hi พี่ซีหล่อขอบคุณครับอ๋อหรือว่ามันพิมพ์ไทยกันไม่ได้เหรอฮะ ขออนุญาตอ่านในแท็กนะครับทุกคนตอนนี้
เฮ้ยคอมเมนต์บังหน้า
คอมเมนต์มาหน้า how you
คอมเมน ต์คอมเมนต์บังหน้า
คอมเมนต์บังหน้า
อืม
สนุกมากเลยครับผมมามาอารมณ์เหมือนแบบ มายึดกิจการ Shopee นะครับผมจริงๆก็อยากยึดจริงๆแต่ไม่มีตังค์นะฮะ
พี่ Shopee ก็บอกไม่มีตังค์เหมือนกันครับ
<laughs> ไม่ได้ทุกคนต้องช้อปปิ้งกันนะครับเพราะว่ามีสินค้ามากมายนะครับผมใครช็อปอะไรนะสามารถแคปรูปมาแล้วก็ติดแฮชแท็กมาแชร์กันได้นะครับว่าเอ้ยช็อปแล้วนะ เมื่อกี้มีคนอยากช็อปแฟนด้วยแฟนที่แปลงพัดลมใช่ไหม คือได้แค่ได้ดี
ฮะ
ดีดีไม่เคยฟังหรอ
เออ ไม่เคยเพลงอะไรอ่ะ <laughs> เพลงอะไรอ่ะ
Miss you too happy every day you too ครับผม มีคะน้าหมูกรอบไหมฮะ มีคะน้าหมูกรอบไหมครับทาง Shopee มีทุกอย่างครับผมสามารถสั่งได้เลยครับผม คะน้าหมูกรอบอาจจะมีแบบเป็นของเล่นก็ได้นะฮะ อุ้ยมีมีคน ให้แหวนแอดมินจุ๊บจุ๊บด้วยนะครับผมจุ๊บจุ๊บสามารถสั่งที่ Shopee ได้เหมือนกันครับ
เฮ้ยเข้าไป เข้าไปดูด้วยดีกว่า เข้าไปแอบดู
วันนี้เข้ามาดูกันตอนนี้เข้าเฟรมกันก่อน นี่นะครับแอดมินคนต่อไปตัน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  อย่ากดสิ
ตัวไม่ได้หนักขนาดนั้นซะหน่อย
ตัวไม่ได้แต่หนูกดไง
อืม
อืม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 
อืมอืม
อึ๊บอึ๊บขยับครับผม ครับผมอยากเห็นเราสองคนทำอะไรนะสามารถติดแฮชแท็กมาได้ครับในช่วงนี้จะเป็นช่วงไลฟ์ของเฮียซีนะครับผมแต่หนูนิวมาแจมนะครับเดี๋ยวแอดมินก็ ถ้าไม่มีใครติดแฮชแท็กอะไรมาเดี๋ยวแอดมินเฮียซีจะลงแล้วก็พาแอดมินหนูนิวลงด้วยครับผมเพื่อไป ยึดกิจการ Shopee ต่อ
ลงไปไหนอ่ะ ลงไปไหนอ่ะ
ลงลงไปข้างล่าง ไม่ใช่ไม่ได้ลงไปไหนหมายถึงว่าลงมาเล่นแท็กกันต่อ นี่หนูอ่านในแท็ก
ดูด้วย
last test
หืม
หรือแอดมินสองคนนั้นเขาไม่เห็นหนูจริงๆค่ะ โอ้ยแล้วก็แปะรูปนะครับเบบีมา
เป็นเด็ก
นั่งเงาเงา
น้อง
Take care yourselves new พี่ซี Yes thank you you too นะ
มี คนช็อป มีคนช็อปมากะลองด้วย
ซื้อซื้อเฮียนิวได้ที่ไหนครับ
ซื้อ ได้ใน Shopee ครับ เดี๋ยวลงขายนูนิว ได้ไหม
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเลยครับตอนนี้ มันเขี้ยวอยากหยุ่มแจ้มใช่ไหมฮะ แสบสนมากครับอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ย ขอโทษครับ
หาซื้อได้ที่ไหนแมวน่ารักมาก
ไม่รู้สิหน่อย
มีคนบอกว่าคุณเขาหล่อแต่แปลกแบบทุกคนบอกจริงๆด้วยรักนะแปลกยังไงครับ
แก้มยืด
แปลกทุกคนแหละครับผม
อุ๊ย อืม
วิตกใจมีรูปนี้
อืมเมื่อกี้เห็นแล้ว
ตกใจว่าเอ้ยถ่ายรูปเราไม่ได้ถือดอกไม้ เหมือนมามีคนตัดต่อรูป
อ๋อ
ถ้าฤดูฝนมันเหงามาเป็นแฟนเราหน่อยได้ไหมมันก็จะหนาวนะครับถ้าเป็นแฟนเพราะว่าฝนตกแล้วมันอากาศเย็นแล้วเป็นแฟนเป็นพัดลมอีกเนี่ยมันก็ยิ่งหนาว
อืม อืม
ข้อต่อไปครับ
เฮียก็
ไม่แต่เมื่อวานที่ที่หนูแต่ง เมื่อวานที่ออกงานน่ะหล่อนะเฮียนิว
อันไหนอ่ะอ๋อ
เมื่อกี้เห็นแฟนคลับ
เมื่อวานเหรอ
โพสต์รูปมา
หล่อแค่เมื่อวานแหละวันนี้ไม่หล่อแล้ว
ถ้าแอคไม่ตอบก็เอามีดมาแทงเราแทงตรงหัวใจเลยนะเราไม่เจ็บหรอกเธอนั่นแหละที่จะเจ็บเพราะเธออยู่ในใจเราไง น่ารัก
โอ้ย
สักแป๊บจะลงแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกับแอดมินนี่มีคน
นี่จะลงไป
ลงไปข้างล่างไปสูดอากาศ
นี่ นี่จะลงไปข้างล่างแล้วครับ
<laughs> ไม่ได้ไปไหนก็อยู่นี่แหละอยู่ข้างๆนี่แหละ
อืม เกลียดรูปนี้อ่ะ
อันนี้อ่านว่าอันนี้ภาษาจีนแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่านไม่ออกครับ
อ่านไม่ออก
อืมอ่านไม่ออก
เดี๋ยวเราจะมีแจกรูปโพลารอยด์ด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ You new
อื ม
you are so cute love from China
โอ้ย คิ้วจริงเหรอโอ้ยหน้าใหญ่มากเลยไม่เอาไม่เข้าไปใกล้ดีกว่า
เคออ้ายครับเคออ้าย You make me happy thank you you too นะ It's ring for us
วิ่ง
ring อ่ะ เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับ อยากเห็น
วิ่ง
แอดมินขายของเป็นกลอนจังโอ้พอมากอย่างที่สุดเลยยอดเยี่ยมเกรียงไกร
โอ้ย ไม่อ่านแล้วอันนี้ไม่เอานะ <laughs> เขินเปลี่ยนเปลี่ยนเขิน
<laughs> ทำไมกำลังจะอ่านเลย คงทำได้เพียงแค่ภาวนาแล้วเป็นรูปเฮียไหว้นะครับผม
อืม
ไอ้รูปนี้นั่นแหละ แอดมินหายไปไหนอู้งานตอนนี้แอดมินทั้งคู่ไลฟ์อยู่นะครับผมตอนนี้
อืม
ก็ เราจะร้องเพลงส่งลานะครับผมเอาเพลงอะไรดี โจ๊กอาม่าไม่เอา
เพลง ไม่เอา
เพลงอะไรดี อ่า
อย่างนี้
กำลังนึกถึงสมัยมัธยม หรือว่าสมัยประถมที่ร้องว่าอะไรนะ
เพลงอะไรอ่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทาน
ทำไม
ความ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เฮียร้องเพลงนี้อ่ะ
รู้มาให้ คิดถึงครู ไม่รู้คิดถึงครูเฉย ไม่เขาเรียกมันชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะครับพี่
พระคุณที่พระคุณที่สามเหรอ
อ่าเป็น พระคุณที่สามแล้วเรานึกถึงตอนที่เชื่อว่าทุกคนน่ะต้องต้องได้เคยร้อง เหมือนร้องแบบขอบคุณพระคุณที่สามแล้วจริงๆมันเป็นเพลงที่เพราะมากเลยมันแอบซึ้งอยู่นะฮะ
อ๋อ
พระคุณที่สาม อะไรตอนนั้น
งด
งดงามแจ่มใส
งาม จำซ้ายหรือเปล่า
ใช่ป่าวอ่ะอ่าเราไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับผม
ไม่รู้ครับลืมไปแล้วว่า
อย่าลืมนะฮะช้อปปิ้งที่
แล้ว
Shopee ได้นะครับตอนนี้นะครับ
<laughs>
มาแบบธีมนะครับผม <laughs> แบรนด์ดังทะลุโลกนะครับผมสามารถช้อปปิ้งได้ยาวๆเลยนะครับไม่ใช่แค่วันนี้วันอื่นด้วยแล้วก็มีโค้ดแจกส่วนลดแล้วก็มาลุ้นโค้ดตอนเที่ยงคืนกันนะครับ อย่าลืมนะครับติดตาม Shopee ได้ตลอดเลยครับ ฝากด้วยนะครับ หกจุดหก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้อุ๊ย
อุ๊ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้เราอยู่ตอนนี้เราอยู่นอกโลกนะครับสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับผมตอนนี้
อุ๊ย อุ๊ย อืมอาจจะมีอาจจะมีเสียงแบบ
อาจจะมีเสียงขาดเสียงหายหรือหน้าบูดบีบูเบี้ยวไปตามสภาพของมลภาวะเอ้ยไม่ใช่มลภาวะอ่าเขาเรียกว่าอะไรแรงโน้มถ่วงของโลกลองทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวสิ
เสียงแบบเตะ บุบนี่
เฮียไม่มีแก้ม
นี่ก็บุบมันบุบแบบ
ฝากด้วยนะครับแจกโค้ดส่วนลดนะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทแจกโค้ดฟรีจุกๆนะครับหกโค้ดนะครับ <laughs> ครับผม นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวให้หนูนิวมา เทคโอเวอร์ต่อดีกว่า Shopee นะครับสามารถนี่ได้
ครับ
ฝากผลงานเดี๋ยวให้หนูนิวฝากทีเดียวครับเดี๋ยวเฮียก็มาอยู่ด้วยนะครับตอนนี้
อืม
ครับผมสามารถกดไลค์แล้วก็มา
เดี๋ยวหนูจะมายึดทวิต
คุยกับหนูได้แล้ว
Shopee แล้วครับ
อย่ายึดเฮียแล้วกัน เจอกันบ๊ายบาย
อ้อยอ่ะ
เจอเด็กแสบต่อนะครับตอนนี้
บ๊ายบาย
ฝากเด็กแสบด้วย
อืม